เกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมาตื้อยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้การเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆยกขวาอีกทีละกัน You're dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวที่ไม่ตามมาตื้อยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูไม่ต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ยกที่สิหนูทำใจให้การก็ไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้มาอวยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบ้านโตรถโตมากมาย
โอเค สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้ร้าน BDB Review ตัว ลำโพงบลูทูธดอก 8 นิ้วครับลูกค้านะครับ PK15 ครับลูกค้า USB SD card AUX คอมพิวเตอร์ทีวีต่อได้หมดครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ ตัวนี้ดอกลำโพง 8 นิ้ว ในกล่องจะมีไมค์สายรีโมทสายชาร์จให้พร้อมครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นหูจับหูหิ้วพกพาสะดวกสบายครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ดอกลำโพง 8 นิ้วตัวนี้ ลูกเล่นวิทยุบลูทูธทุกอย่างได้หมด USB คอมพิวเตอร์ต่อคอมต่อทีวีต่อได้หมดนะครับ ลูกค้าครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก 9.5 นิ้ว สูงอยู่ 16.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ลูกเล่นต่างๆ ก็อย่างที่แจ้งไปเสียงค่อนข้างจะแน่นเลยลูกค้าครับ ตัวนี้นะ
น้องนั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักดีๆ
ตัวนี้ครับตัวนี้สามารถปรับเบสได้ด้วยลูกค้าครับ ปรับเบสปรับเสียงไมค์เสียง Echo ลูกค้าบางท่านชอบเสียง Echo ปรับได้ไหมปรับได้เลยครับ ตัวนี้ Echo ไมค์เบสปรับได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการเลย แบตอึดนะครับลูกค้าครับตัวนี้ผม test เครื่องนะอยู่ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงนี่ฟังยาวๆสบายเลยลูกค้าครับ เข้าสวน ฟังในที่ทำงานโอ้โห สุดยอดสุดฟินเลยตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงไม่ถึงหลักพันนะครับ ตัวนี้คุ้มสุดๆ แบตอึดขนาดนี้ การันตีด้วยสินค้าคุณภาพผมรับประกันของให้ 2 ปีเต็มๆ ให้ลูกค้าเก็บกล่องไว้เลยนะครับ เรื่องประกันไม่ต้องพูดถึงนะครับผม ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมข้างกล่องเราจะมีบอกให้อยู่แล้วนะครับ หากลูกค้าสนใจสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมกันได้ ราคานี้เพียง 750 บาท ลูกค้าได้ทั้งชุดเลยครับ รีโมทสายชาร์จ ไมค์สายให้ลูกค้า 1 ตัวพร้อมลำโพงไปเลย รับประกันเครื่องให้ 2 ปีเต็มๆ สนใจสอบถามทิ้งที่อยู่เพิ่มเติมไว้ในข้อความได้เลย ถ้าเกิดสนใจพร้อมจะรับนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้ 20 วัตต์ครับ คุณภาพเสียง 20 วัตต์
เขาอาจจะมีเงินทองและเอา
สนใจสั่งซื้อกันได้นะครับผม สวัสดีครับ